ทุกคนวันนี้เรามี ห้า ประโยชน์จากเบกกิ้งโซดาทำอะไรได้บ้างตามมาดูกันเลย ประโยชน์ที่หนึ่ง ทำความสะอาดเครื่องประดับ ที่บ้านใครมีเครื่องประดับเก่าๆ ลองเอาไปแช่ในเบกกิ้งโซดา สองช้อนโต๊ะ เกลือแล้วก็น้ำร้อน แช่ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เสร็จแล้วก็เอามาเช็ดขัดทำความสะอาดอีกนิดหน่อย แค่นี้สร้อยของเราก็กลับมาเงาวิ่งเหมือนใหม่ ประโยชน์ที่สอง ทำความสะอาดไมโครเวฟ ขั้นตอนนี้ให้ใช้เบกกิ้งโซดา สองช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่าหนึ่งถ้วย แล้วนำไปอุ่นในไมโครเวฟ สามถึงห้า นาที ไอน้ำที่ออกมาจะช่วยให้เราทำความสะอาดคราบได้ง่ายขึ้น แค่นี้ไมโครเวฟก็สะอาดแล้ว ประโยชน์ที่สาม ลดกลิ่นอับในรองเท้า ใช้เบกกิ้งโซดา สองช้อนโต๊ะ มัดใส่กระดาษหรือผ้าเอาไว้ เสร็จแล้วก็เอาไปยัดใส่ไว้ในรองเท้า เท่านี้ก็จะช่วยลดกลิ่นอับในรองเท้าได้แล้ว ประโยชน์ที่สี่ ลดกลิ่นอับในถังขยะ ใครตั้งถังขยะไว้ในห้องลองใช้เบกกิ้งโซดาโรยรองก้นถังขยะก่อนทิ้ง ขั้นตอนนี้ก็ช่วยลดกลิ่นได้ดีเหมือนกัน ประโยชน์ที่ห้า ทำความสะอาดกลิ่นกระเทียมติดมือ กลิ่นกระเทียมนี่มันแรงจริงๆ อ่ะให้ผสมเบกกิ้งโซดา สองช้อนชาเข้ากับเกลือ ใส่น้ำเล็กน้อย จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันจนกลายเป็นเนื้อสครับ เอาไปสครับล้างมือประมาณ สามสิบ วินาที เบกกิ้งโซดาจะช่วยดูดกลิ่นเหม็นๆออกไป ทุกคนใช้เบกกิ้งโซดาทำอะไรอีกบ้าง อย่าลืมมาแชร์กันนะ